สวัสดีจ้า พบกับช่อง YouTube Somma Taro จ้ะเปิดไพ่ทายดวงดวงรายปักษ์ 1-14 กุมภาพันธ์ 2565 ชาววันเสาร์ทุกๆท่านทุกๆคน ดวงของคนวันเสาร์ครึ่งเดือนแรกนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูไพ่ยิปซีกันว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรนะจ๊ะ การเงินการงานความรักแล้วก็สุขภาพสำหรับคนวันเสาร์เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากชื่นชอบกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว เริ่มต้นเลยนะ 1 คำถาม 39 บาท 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท คิวโทรคุยนัดวันต่อวัน 20 นาที เริ่มต้น 299 บาท แล้วตอนนี้ดวงแห่งความรัก เดือนแห่งความรัก แม่จะบอกเลยว่า wallpaper lock screen สำหรับคนโสด แล้วก็สำหรับคนมีคู่ จัดให้ ใครมีแฟนอยู่แล้วให้รักแน่นแฟนมากขึ้น ใครยังโสดมูเตรูให้ได้แฟน เดี๋ยวแม่จัดให้ทักมา Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทย วันนี้เดี๋ยวมาฟังกันก่อนว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะจ๊ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องงานก่อนเลย เรื่องงานเนี่ยเปิดออกมาได้8ดาบกับ9ไม้เท้าเห็นปะ โอ้โห เบื่อแล้วโว้ย เบื่อแล้วโว้ย เบื่อหน่ายท้อเซ็งล้ามาก มันไม่ไหวอะสุขภาพกายเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่สุขภาพใจและสุขภาพจิตค่อนข้างที่จะท้อ คือแม่จะบอกว่าอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่มีความสุข อยู่ตรงไหนแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ มันเหนื่อยกับงาน มันเหนื่อยกับคน มันไม่มีความก้าวหน้า มันไม่มีความเจริญเติบโต หางานใหม่ก็ได้นะ เคยได้ยินคำว่าทำงานไม่ถูกที่10ปีก็ไม่รวยไม่เจริญก้าวหน้าไหม มันเป็นแบบนั้น อะไรก็ตามที่มันเป็นข้อผูกมัด อึดอัด ถูกจับจ้อง ถูกเพ่งเล็ง ทำงานแล้วมันไม่มีความสุขอะ เหมือนติดคุกติดตารางอะ แบบนั้นก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันเสาร์ต้องรู้ตัวเองนะตรงไหนที่มันไม่ใช่ที่ของเรา ก็แค่เอาตัวเราออกมาจากตรงนั้นนะ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน แต่บางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้เสมอไป พิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมา แสดงว่าเฮ้ยเรามาไม่ถูกที่หรือเปล่า หรือเรามาไม่ถูกทางหรือเปล่า ดังนั้นอย่ามัวแต่บ่นว่าเบื่อหน่าย แม่หนูเบื่อจังเลย หนูเหนื่อยจังเลย หนูท้อจังเลยแล้วไงอะลูก ฮะ เบื่อหน่ายท้อเซ็งล้าบ่นออกมาแล้วช่วยอะไรได้ไหมลูก ช่วยไม่ได้นะ เบื่อหน่ายท้อเซ็งล้าถึงเวลาก็ bye bye ไม่อยู่แล้วจ้า กูหางานใหม่จ้า ไปหาที่ใหม่แค่นั้นจบ เพราะฉะนั้นมันมีข้อผูกมัดอะไร ติดสัญญาหรอ หรือยังเป็นหนี้เขาใช้หนี้เขาไม่หมดหรืออะไร ถ้ามันไม่มีข้อผูกมัด มันไม่มีพันธนาการอะไรใดๆ ไปเลยค่ะ หางานใหม่จบ แล้วมีโอกาสจะได้งานด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครรอคอยการสอบราชการ ไพ่ใบนี้ราชการโดดเด่น ต่างประเทศโดดเด่น เพราะฉะนั้นใครอยากไปต่างประเทศไม่อยากอยู่แล้วประเทศไทย Goodbye Thailand โอเค ไปได้ ดำเนินการได้ เอกสารผ่าน ใครอยากสอบราชการก็ตั้งอกตั้งใจหน่อย ท้อในการอ่านหนังสือไม่เข้าใจ แต่ทุกคนมันก็ไม่มีใครไม่ท้อป่ะ ทุกคนก็ท้อหมด ท้อได้แต่ห้ามถอย ไพ่ใบนี้ผู้รู้กูรู หรือคนที่เขามีความรู้ คนที่เขามีประสบการณ์ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อน ให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ได้ อยากไปต่างประเทศใครเขาอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วก็ถามเขาวีซ่ายังไงดำเนินการยังไง คนที่เขาสอบบรรจุราชการได้เขาอ่านหนังสือยังไง เคล็ดลับเขามีอะไร แค่นั้นจบ ได้ชื่นชมความสำเร็จ แต่มีระยะเวลา ช้าหน่อย เหนื่อยหน่อย มีอุปสรรคเข้ามา แต่ท้ายที่สุดจะได้รับการยอมรับนับถือได้รับความศรัทธา และตัวเราเองก็เป็นที่ยอมรับ แล้วท้ายที่สุด ความสุขทางใจ ความภาคภูมิใจเกิดขึ้นกับเรา ส่วนไอ้เรื่องของเจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ย ช่วงนี้การลงทุนมีความเสี่ยง ปรึกษาคนหลายๆคน คุยกับคนหลายๆคน โดยเฉพาะบางคนที่มีเงินก้อนเงินเก็บ โห ฉันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งวะ ฉันจะทำอะไรดีวะ ปรึกษาคนนั้น ปรึกษาคนนี้ ไม่ต้องรีบร้อน จงระลึกไว้เสมอว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง และการจะทำอะไรจะให้สำเร็จได้ต้องใช้เวลา มันไม่มีอะไรปุบปับฉับพลัน มันเปรียบเสมือนการลงทุนน่ะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการผลิดอกออกผลก็จริงอยู่ แต่ต้องใช้เวลาช้าหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน ปรึกษาคนนั้น คุยกับคนนี้ จะได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์นะจ๊ะ ไหนๆก็พูดมาถึงเรื่องเงินแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องเงินต่อเลยก็แล้วกัน สำหรับคนวันเสาร์เนี่ย อย่าหวังกับโชคลาภลมๆแล้งๆมากจนเกินไป เงินคืองาน งานคือเงิน ถ้าเอาเงินไปลงทุนซื้อหวยเนี่ย เอาเงินไปฝังดินไว้ยังจะผลิดอกออกผลยังจะงอกเงยมากกว่า ใครอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม เกษตรกรจะปลูกแคคตัสจะไปเลี้ยงบอนสีทำเหอะได้ เงินไม่เสียหาย อันนี้สนับสนุนนะ แล้วคนวันเสาร์สำหรับใครที่อยากจะทำอะไรต่อยอดต่อทุนให้เงินมันงอกเงยแบบนั้นก็ได้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือการเก็บเงินให้เก่ง คนวันเสาร์ต้องเก็บเงินให้เก่งมากกว่านี้ ดูดีๆ รายรับรายจ่ายอะไรจำเป็นไม่จำเป็นบริหารจัดการให้ดี แล้วช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดเดี๋ยวจะเป็นหนี้ไม่รู้ตัวนะแล้วไอ้ประเภทที่ว่าคนเขามายืมเงินไหว้งกงกงกช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอพรขอความเมตตาเนี่ย ใจแข็งบ้างก็ได้ใจดำบ้างก็ได้เพราะท้ายที่สุดมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียถูกยืมตังค์ไม่ได้คืนแล้วก็อีกทีหนึ่งนะอย่าประมาทนะตังเนี่ยบางทีกระเป๋าตรงกระเป๋าตังของมีค่าระมัดระวังจะสูญหายเตือนเลยนะ 1-14 กุมภาของมีค่าระวังสูญหายทำอะไรให้รอบคอบ เรื่องของความรัก ความรักหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนในกรณีมีแฟนถ้าเรารู้สึกว่าแฟนไม่สนใจแฟนไม่ใส่ใจหรือไม่มีคุณค่าไม่มีตัวตนความหมายของ8ดาบเนี่ยเรายังมีคุณค่าสำหรับเขาอยู่ไหมเขายังใส่ใจเราดีหรือเปล่าเขารักเราไหมเขาให้ความสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหนถ้าคำตอบคือไม่ให้ความสำคัญเลยไม่สนใจเลยอึดอัดมากไม่มีความสุขโอเคจบเลิก ใช้คำว่าเลิกเลยนะเพราะว่ามากับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเลิกอย่างเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าเวลาที่ผ่านมาถ้ามันพิสูจน์แล้วว่าเราไม่มีคุณค่าอะไรในสายตาเขาเลยเลิกค่ะกับอีกประเภทหนึ่ง มีแฟนเหมือนติดคุกอยู่ไหนทำอะไรกับใครที่ไหนยังไงเมื่อไหร่จะกลับโอ้โหรายงานตลอดจนไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองแบบนั้นถ้าไม่ไหวก็เลิกเช่นกันค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยต่างชาติก็โดดเด่นนะไพ่ต่างชาติโดดเด่นไพ่พ่อม่ายแม่ม่ายก็โดดเด่นอยู่ที่ว่าเอาหรือไม่เอาถ้าเอาให้เวลาเรียนรู้ดูใจค่อยๆสานความสัมพันธ์กันไปค่อยๆเรียนรู้กันไป เคยฟังเพลงของลิเดียไหมลิเดียไหมกว่ามันจะกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่อะมันต้องใช้เวลาเอาใจใส่เรียนรู้เคยแต่งงานมาแล้วไม่เป็นไรเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายไม่ใช่ประเด็นสำคัญทำไมอ่ะพ่อม่ายแม่ม่ายไม่ใช่คนเหรอจ๊ะพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีหัวใจแต่ม่ายสดสดซิงซิงหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าม่ายแต่คาทะเบียนรถอยู่แบบนั้นน่ะไม่ได้เรียกว่าม่ายนะถ้าม่ายแล้วต้องมีใบหย่าต้องหย่าแล้วต้องม่ายจริงๆโสดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นต่างชาติต่างภาษา จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอแค่เราทั้งสองคนพร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้กันและกันเท่านั้นจบแล้วให้เวลากับการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนโสดเปิดใจได้ส่วนใครที่ยังคิดถึงคนเก่าๆอะไร้สาระเลิกคิดค่ะเสียเวลาชีวิตนะจ๊ะส่วนในเรื่องของ สุขภาพ ระวังหัวล้างข้างแตก หัวปูดหัวโนฟกช้ำดำเขียว ซุ่มซ่ามระมัดระวังจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว อย่างที่2ความเครียดความดันไมเกรนคิดเยอะคิดมาก อย่างที่3ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสายตาและการมองเห็น มีโอกาสจะไปติดต่อหน่วยงานราชการ หรือมีโอกาสจะได้ไปโรงพยาบาลเลือกเอาว่าจะไปที่ไหนนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ไม่มีอะไรให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวน่ะดีที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็ในเรื่องของการมูเตรูเสริมดวงเนี่ย จริงๆแล้วเทพเจ้าจีนที่เป็นองค์ผู้ชายหลายองค์ก็ขอพรได้นะ เทพเจ้ากวนอูอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะ ถ้าเป็นเทพในศาสนาฮินดูก็เป็นองค์พระศิวะก็ได้เช่นกัน ขอพรท่านเสริมดวง แล้วก็ ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง หรือเติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญกับคนตาบอดเสริมดวง นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา อยู่ตรงไหนแล้วมันไม่ก้าวหน้า อยู่ตรงไหนแล้วไม่มีความสุข แค่ตัดสินใจเดินออกมา แล้วหาคำตอบที่ชัดเจนให้กับตัวเอง เป็นกำลังใจให้กดแชร์ด้วย กดคอมเมนต์ด้วยก็ได้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ